เรื่องนี้เริ่มต้นกับเด็กชายคนหนึ่ง ชื่อสมชาย อายุ 7 ขวบ อาศัยอยู่กับพ่อแม่ในชุมชนแออัดย่านชานเมือง พ่อทำงานรับจ้างทั่วไป แม่ซักผ้าให้คนอื่น รายได้ของครอบครัวมีเพียง 6,000 บาทต่อเดือน ต้องจ่ายค่าเช่าบ้าน ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่ายา เงินที่เหลือไม่พอซื้ออาหาร3มื้อ ทุกเช้าสมชายต้องตื่นเวลา 6 โมง แต่งชุดนักเรียน เตรียมกระเป๋า แล้วเดินไปโรงเรียนด้วยท้องว่าง แต่สิ่งที่ทำให้สมชายทนได้ คือคำพูดของแม่ที่พูดทุกเช้าว่า อดทนไว้นะลูก แม่เชื่อว่าลูกจะได้กินอิ่มแน่ ที่โรงเรียนสมชายพยายามทำตัวปกติ แต่เมื่อถึงพักเที่ยง เพื่อนๆกินข้าวกล่อง กินขนม สมชายจะนั่งดูเพื่อนกิน หรือบางทีจะนอนหลับไปเพื่อไม่ต้องรู้สึกหิว วันหนึ่ง ครูสังเกตเห็นว่า สมชายไม่เคยมีข้าวกลางวัน ครูถามว่าทำไมไม่กินข้าว สมชายตอบว่า ผมกินข้าวเช้ามาแล้วครับ ยังอิ่มอยู่ แต่ท้องของสมชายร้องดังจนทั้งห้องได้ยิน ครูรู้ทันทีแต่ไม่พูดอะไร แค่ซื้อข้าวกล่องให้สมชายทุกวัน เป็นเวลา 3 เดือน จนกระทั่งวันนั้น ครูผู้นั้นย้ายโรงเรียน สมชายกลับมาต้องอดข้าวเที่ยงอีกครั้ง แต่สิ่งที่ครูทิ้งไว้ไม่ใช่แค่ข้าวกล่อง แต่เป็นบทเรียน ไม่มีใครควรต้องอดข้าว สมชายจดจำประโยคนี้ไว้ตลอด 15 ปี เวลาผ่านไป สมชายเติบโตขึ้นท่ามกลางความหิว แต่เขาไม่เคยหยุดเรียน เขาสอบได้ที่หนึ่งของโรงเรียนติดต่อกัน 6 ปี หลังเลิกเรียนอายุ 15 ปี เขาเริ่มทำงานพาร์ทไทม์ขายน้ำหน้าโรงเรียน ได้เงินวันละ 150 บาท ครึ่งหนึ่งเก็บไว้ ครึ่งหนึ่งซื้อข้าวให้พ่อแม่ อายุ 18 ปี เขาสอบเข้ามหาวิทยาลัยได้ คณะบริหารธุรกิจ แต่ไม่มีเงินจ่ายค่าเทอม เขาทำงาน 3 งานพร้อมกัน นอนวันละ 4 ชั่วโมง แต่ยังคงเรียนต่อ และตลอด 15 ปีที่ผ่านมา เขาไม่เคยลืมคำพูดของแม่ ลูกจะได้กินอิ่มแน่ วันที่สมชายอายุ 22 ปี เขาจบปริญญา ด้วยเงินที่เก็บมา 7 ปี จำนวน 80,000 บาท เขาเปิดร้านอาหารเล็กๆ หน้าร้านกว้าง 3 เมตร ชื่อร้านว่าไม่มีใครอดข้าว และที่ร้านนี้มีกฎข้อเดียว ใครหิวแต่ไม่มีเงินกินฟรี เดือนแรกร้านขาดทุน เพราะมีคนมากินฟรี 20-30 คนต่อวัน เงินเริ่มหมด แต่สมชายไม่ปิดร้าน จนกระทั่งวันหนึ่ง มีลูกค้าคนหนึ่งถ่ายคลิปร้าน พร้อมข้อความว่า ร้านนี้ให้คนหิวกินฟรี ไม่ถามว่าทำไม ภายใน 8 ชั่วโมง คลิปมียอดวิว 4 ล้านครั้ง แชร์ต่อ 300,000 ครั้ง #ไม่มีใครอดข้าว trending 1คนเริ่มแห่มาที่ร้าน ไม่ใช่เพื่อมากินฟรี แต่เพื่อมาสนับสนุน ภายใน 1 เดือน รายได้ของร้านพุ่งจากศูนย์เป็น 200,000 บาทต่อเดือน ภายใน 6 เดือน สมชายเปิดสาขาที่ 2 ภายใน 3 ปี มีร้านทั้งหมด 50 สาขาทั่วประเทศ และทุกสาขามีกฎเดียวกัน ใครหิวแต่ไม่มีเงินกินฟรี ข้อมูลล่าสุด ร้านนี้ให้คนหิวกินฟรีไปแล้วกว่า 500,000 มื้อ หรือประมาณ 400 คนต่อวัน โดยไม่เคยปฏิเสธใครเลย มีนักธุรกิจรายใหญ่มาติดต่อ เสนอซื้อแฟรนไชส์ราคา 100 ล้านบาท แต่สมชายปฏิเสธ เพราะกลัวว่าคนจะลืมกฎข้อแรก มีคนดังหลายคนมารีวิวร้าน สื่อมวลชนมาทำข่าว แต่สมชายพูดแค่ประโยคเดียวเสมอ ผมเคยหิวมา 15 ปี ผมรู้ดีว่าท้องว่างมันรู้สึกยังไง ผมแค่ไม่อยากให้ใครรู้สึกแบบนั้นอีก วันนี้สมชายอายุ 30 ปี เป็นเจ้าของธุรกิจมูลค่ากว่า 200 ล้านบาท มีร้านอาหาร 50 สาขา พนักงาน 800 คน พ่อแม่ไม่ต้องทำงานอีกต่อไป มีบ้านหลังใหม่ มีเงินออม และที่สำคัญที่สุด มีข้าวกินทุกมื้อ แต่สิ่งที่สมชายภูมิใจที่สุด ไม่ใช่เงิน ไม่ใช่ร้าน แต่คือป้ายเขียนว่าไม่มีใครอดข้าว เพราะป้ายนั้นไม่ได้เป็นแค่ชื่อร้าน แต่เป็นคำสัญญาที่แม่เคยให้ไว้กับเด็กชายผู้หิว ว่าวันหนึ่งเขาจะได้กินอิ่ม และนี่คือเรื่องราวที่สอนเราว่า ความหิวสอนให้เราเข้าใจคนอื่น และเมื่อเราได้กินอิ่มแล้ว อย่าลืมแบ่งปันให้คนที่ยังหิวอยู่ ถ้าคุณชื่นชมเรื่องราวนี้ อย่าลืมแชร์ต่อ และกดติดตามเพื่อรับชมเรื่องราวดีๆ แบบนี้ต่อไป